ฮัลโหลการประปาใช่ไหมคะ <laughs> ช่วงนี้มีบริการน้ำร้อนด้วยเหรอคะ ใจดีจังเลยอะ <laughs> ขอยกเลิกได้ไหมคะ ไม่ได้เหรอคะ มันเป็นแพ็กเกจเสริม <laughs> อืม งั้นขอเลื่อนได้ไหมคะ ไปแบบใช้แพ็กเกจตอนหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมืองไทยไม่มีหน้าหนาว เออจริงด้วย ลืมไปเลยค่ะแหม คือมันอย่างนี้นะคะพอเราเปิดน้ำอาบปุ๊บเนี่ยมันก็อู้อ้าวว้าว พอจินตนาการออกใช่ไหมคะ ให้อารมณ์แบบ hot spring อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำพุร้อนอ่าค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ ให้อารมณ์แบบกำลังจะขูดขนหมูหนังหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เตรียมจะทำแกงงาน พอนึกออกใช่ไหมคะอ่านั่นเลยค่ะ นั่นเลยค่ะ อ๋อ ต้มไข่ก็ได้เลยใช่ไหมคะ อุณหภูมิกำลังพอดีเนาะ อ๋อ ช่วยประชาชนประหยัดแก๊สประหยัดพลังงาน อุ๊ย นโยบายนี้ดีจังเลยค่ะอ้าวพอดีเลยค่ะ ดิฉันมีไข่ติดตัวอยู่สองฟองไม่ได้ใช้สักทีหนึ่ง <laughs> ดีเลยค่ะ เดี๋ยวอาบน้ำเย็นนี้ดิฉันจะต้มไข่ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะค่ะค่ะอืม รอดไปอีกหนึ่งมื้อ